สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้มาพบกับหมอชาติอยากเล่านะครับหมอชาติมีเรื่องมาเล่าให้กับพี่น้องอสสอสมฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 23 มกราคม 2565 แล้วนะครับ พรุ่งนี้นะครับพี่น้องครับ มีข่าวด่วนที่พี่น้องอสสอสมจะต้องรู้จะต้องทราบและก็สามารถที่จะนำไปประชาสัมพันธ์และก็บอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนในละแวกที่เรารับผิดชอบได้นะครับพี่น้องครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าสบคนะครับขยายเวลาพรกฉุกเฉินอีก2เดือนนะครับ นับจากวันที่31มกราคมนะครับ ต่อไปเป็นวันที่1กุมภาพันธ์ถึงวันที่31มีนาคม 2565 ซึ่งก็มีผลทำให้การดำเนินการควบคุมป้องกันโรคโควิด -19 นะครับไวรัสโคโรนามีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันที่1กุมภาพันธ์65เป็นต้นไปนะครับก็จะมีการเปิดลงทะเบียน Test and Go นะครับเข้าได้ทุกประเทศเพิ่มแซนด์บ็อกซ์อีก3พื้นที่นะครับก็คือจังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอบางละมุง นะครับ อำเภอศรีราชา อำเภอเกาะสีชัง อำเภอเมืองพัทยาอำเภอสัตหีบนะครับ แล้วก็จังหวัดตราดนะครับเกาะช้าง แล้วก็พื้นที่ที่ให้เดินทางเชื่อมโยงในกลุ่มพื้นที่นะครับก็คือจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่านะครับพี่น้องครับครับพี่น้องอสสอสมครับสำหรับเรื่องสำคัญก็คือเรื่องการปรับระดับพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรนะครับเริ่ม 24 มกราคม 2565 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ พื้นที่ควบคุม 44 จังหวัดนะครับเป็นพื้นที่ของพี่น้องอสสอสมหรือเปล่าครับ พื้นที่ควบคุม ก็คือพื้นที่สีส้มนั่นเองนะครับได้แก่จังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นจันทบุรีฉะเชิงเทราชุมพร เชียงรายเชียงใหม่ตรังตราดตากนครนายกนครปฐมนครราชสีมา นครศรีธรรมราชน่านบุรีรัมย์ประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยาพะเยาพัทลุงเพชรบุรีมหาสารคามมุกดาหารแม่ฮ่องสอนยโสธรร้อยเอ็ดระนองระยองราชบุรีลพบุรีศรีสะเกษ สงขลาสตูลสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครสระแก้วสระบุรีสุราษฎร์ธานีสุรินทร์หนองคายอุดรธานีและอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ ซึ่งรายละเอียดในพื้นที่สีส้ม นะครับเดี๋ยวหมอชาติจะมา ชี้แจงรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ และก็พื้นที่ถัดไปจะเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับก็คือพื้นที่สีเหลือง25จังหวัดซึ่งปกติแล้วพื้นที่สีเหลืองนี่ ในรอบที่ผ่านมาไม่มีนะครับ ในรอบนี้นะครับ สบคได้ประกาศ พื้นที่เฝ้าระวังสูง 25 จังหวัดนะครับซึ่งได้แก่จังหวัดกำแพงเพชรชัยนาทชัยภูมินครพนมนครสวรรค์ นราธิวาสบึงกาฬปัตตานีพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์แพร่ยะลาลำปางลำพูนเลยสกลนครสิงห์บุรีสุโขทัยสุพรรณบุรีหนองบัวลำพูอ่างทองอำนาจเจริญอุตรดิตถ์และอุทัยธานีนะครับ สำหรับพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวนะครับสีฟ้า8จังหวัดนะครับซึ่งได้แก่กรุงเทพมหานครกาญจนบุรีกระบี่ชลบุรีนนทบุรีปทุมธานีพังงาและภูเก็ตนะครับแล้วก็มีจังหวัดอื่นๆนะครับดำเนินการบางพื้นที่เป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวใช้มาตรการเช่นเดียวกันกับพื้นที่เฝ้าระวังนะครับ ซึ่งพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว ก็จะมีบางจังหวัดที่อยู่ที่เขตอำเภอเมืองนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับว่า มาตรการต่างๆของสบคนี่นะครับที่กำหนดให้ พื้นที่สีต่างๆนะครับเริ่ม 24 มกราคมนี้นะครับว่า จะสามารถ ทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้ นะครับ ครับพี่น้องครับเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับการปรับมาตรการคุมโควิด -19 เริ่ม 24 มกราคม 65 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องครับ ประการแรกก็คือไม่ขยาย work from home นะครับให้เป็นไปตามความเหมาะสม นะครับซึ่ง work from home จะหมดในวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับ แล้วก็เรื่องการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารนะครับที่หมอชาติบอกว่า พื้นที่นำร่องท่องเที่ยวพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับ ก็คือพื้นที่ สีเหลืองนั่นเองนะครับกับพื้นที่สีฟ้านะครับการจำหน่ายการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารนะครับสามารถที่จะ จำหน่ายได้นะครับแล้วก็ดื่มได้ไม่เกิน 5 ทุ่มนะครับไม่เกิน 5 ทุ่มสำหรับร้านอาหารที่ผ่านชาพลัสหรือว่าไทยสต็อปโควิด2 plus เท่านั้นนะครับ สำหรับ การชุมนุมกันนะครับการรวมคนสำหรับพื้นที่ สีเหลืองนะครับ ไม่เกิน 1,000 คนนะครับแล้วก็พื้นที่สีส้มนะครับพื้นที่ควบคุมที่หมอชาติได้บอกไปเมื่อสักครู่ 44 จังหวัดนะครับก็ไม่เกิน 500 คนนะครับ ประการต่อไปนะครับ สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะนะครับขออนุญาตคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหรือว่ากรุงเทพมหานครก่อนนะครับ แล้วก็ ข้อที่สำคัญก็คือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับให้กักตัวที่บ้าน 7 วันตรวจ ATK หากพบเชื้อให้โทร 1330 นะครับเพื่อรับการดูแลที่บ้านนะครับนี่ก็เป็นมาตรการสำคัญที่ ทางสบคได้ ประกาศออกมาแล้วก็จะมีผลในวันที่ 24 มกราคม 2564 เป็นต้นไปนะครับพี่น้องครับดังนั้นพี่น้องอสสอสมก็จะต้องทราบแล้วก็สามารถที่จะนำไปบอกไปประชาสัมพันธ์ได้นะครับว่า สถานการณ์เปลี่ยนไปยังไงสามารถทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับดังนั้นนะครับหมอชาติก็จึงมาแจ้งมาบอกข่าวนะครับให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบแล้วก็ สามารถที่จะ นำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามระเบียบต่อไปนะครับพี่น้องครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสสอสมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ก็สู้ๆนะครับพี่น้องครับช่วงนี้ โควิด -19 โดยเฉพาะเชื้อโอไมครอนนะครับก็ระบาดไปทั่วนะครับครอบคลุมทุกจังหวัดแล้วนะครับครอบคลุมทุกจังหวัดแล้วก็ทำให้พี่น้องนี่จะป่วยกันได้ง่ายนะครับแล้วก็ติดเชื้อกันได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าความรุนแรงนี่ไม่มากนะครับมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับจำนวนไม่มากนะครับแต่ละวันนี้ก็ประมาณ10ถึง สูงสุดก็ช่วงนี้ก็20คนนะครับก็ประมาณนั้นนะครับดังนั้นนะครับจึงประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องอสสมทราบโดยทั่วกัน รายละเอียดอื่นๆนะครับพี่น้องสามารถที่จะไปติดตามที่เพจ Facebook ของหมอชาติอยากเล่านะครับโดยที่กดที่ลิงก์นะครับหมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับไปค้นหารายละเอียดแล้วก็จะติดต่อสอบถามหรือว่า พูดคุยกันหรือว่าจะดาวน์โหลดไฟล์อะไรต่างๆก็จะง่ายขึ้นนะครับพี่น้องก็ กดไปดูนะครับแวะไปเยี่ยมชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแฟนเพจหมอชาติอยากเล่านะครับพี่น้องครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับหมอชาตินะครับมาบอกกล่าวเล่าแจ้งให้กับพี่น้องอสสอสมทราบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับและถ้ามีอะไรหมอชาติก็จะมาคุยให้พี่น้องอสสมฟังอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมรับฟังและอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับพี่น้องก็จะได้รับข่าวสารอย่างทันท่วงทีและก็ต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้อง ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ